เรียกว่ากินไก่โดยที่ไม่มีอะไรกั้น กินแต่บิงแซบส่วนนี้แกงเขียวหวาน
แน่นอน
อะไรอะไรอันไหนข้างในอะไร
ฮะมันเป็นเดี๋ยวบอกไปเป็นพวกแบบวิงแซบกับไก่ไก่ทอดนี่แหละ เมื่อก่อนอะ
เปิดรายการหลินหลินปิง กินข้าว
เมื่อก่อนมันแบบไอ้ตรงแกงเขียวหวานอะสมัยโรงเรียนกูมปลายมีขายแล้วด้วยแต่เหมือนเขาหยุดขายไปช่วงหนึ่งมั้งแล้วช่วงนี้กลับมาขายใหม่
อืม
มีน้ำปลาปะ
โรงเรียนมึงอะนะ
อืมมันไม่เก้เว้ย
สวัสดีครับพี่ภู พี่ภูมิ สนใจขายของให้ผมไหมครับราคาครึ่งครึ่งลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงกินด้วยคน ไม่แบ่งครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น คุ้มเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเพื่อน สนใจเปล่า ทุกคนกินข้าวยังชีวิตดูมีความสุขเหรอเพื่อนมีความสุขมากครับ ชีวิต happy โว้ย ไม่ happy ละ อร่อยไหมอร่อยครับ เซฟเป็นคนชอบแบบซอสมะเขือเทศมากๆของมากๆแบบใส่ได้ทุกเมนูอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
<laughs> เอ้ามึงโกหกนี่
เกือบทุกเมนู
โอ้คิดถึงมปลายเลย กินอะไรเงี้ย
มปลาย
อืม
มปลายกับอาหารโรงเรียน กินแต่ก๋วยเตี๋ยวอะ อยากเหมาซอสมะเขือเทศ เขาอยากเหมาซอสมะเขือเทศให้ ไม่แบ่งครับไม่แบ่งไม่ได้ครับ ต้องใส่เครื่องนั้นป่ะจริง
หึ
ไอ้ที่มัน เขาเรียกว่าเครื่องอะไรวะ
อะไรวะ
ไอ้ที่มันทำเสียงแล้วมันจะแบบ สมมติเวลากินอ่ะมันจะดังกรึบเออ
กรอบๆอะนะ หูฟังเอง
ไอ้ที่มันเป็นเครื่องแบบเล็กๆอ่ะ
เออมันหูฟังก็มีหูฟังก็ทำได้
หรอ
เออแต่ต้องเป็นหูฟังสายอะที่มันแบบดีๆอะ
อืม ผอมแล้วครับผอมแล้วครับช่วงนี้ ผอมป่ะก็ก็ไม่ได้ผอมมาก
มีน้ำเปล่าปะ
<laughs> น้ำเปล่านุ่มข้างมาเลย ป้าบอกว่าถ้าเซฟอ่านคอมเมนต์จะโอนเงินให้
อ๋อ
คน
หักค่ากับค่าตัดต่อได้ปะล่ะ
อะไรนะ
หักกับค่าตัดต่อ
ไม่ไม่ใช่ต้า
อ๋อ
ท่า
ถ้า
ใช่
<laughs> อย่ารู้เลยว่าเป็นหนี้
อืม นี่ท่วมหัว
จริง
ทำไงได้ซอสมันแบบ ไม่รู้อะ พวกไข่ดาวไข่เจียวอย่างเงี้ยกินกับมะเขืออร่อยมาก
ไม่กินกับซีอิ๊วอ่ะ
อะไร
ไข่ดาว
ไข่ดาวใส่ซีอิ๊วกับใส่ซอสมะเขือเทศทุกคนลองเอาไปนะแบบใส่ซีอิ๊วอ่ะแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศราดไป
เค็มแต่เหรอ
ไม่ใส่ซีอิ๊วน้อยๆอ่ะใส่ซอสมะเขือเทศ
ก็ไม่ต้องใส่ซอสมะเขือเทศเลย
มันจะอร่อยไง
อร่อยไม่ต้องใส่
นั่นแหละครับตอนนี้คือกินโดยที่ไม่มีอะไรกั้นไม่มีอะไรหยุดหยุดยั้งเราได้
จะไปแปรงฟันแล้วเนี่ย
อะไรนะ อร่อยอ๋อใช่ใช่ใช่อร่อย เดี๋ยวนะคอมเมนต์มีแต่อิโมจิ สวัสดีครับ อยากเป็นแบคทีเรียในบ้าน <laughs> ซี เอฟ ไก่ในมือ เริ่มต้นประมูลที่ห้าบาท แล้วยี่สิบสองบาทเดี๋ยวมันชิ้นละยี่สิบสองบาทใช่ป่าวะ
อะไรวะ
จำไม่ได้วิงแซบ
สามชิ้นสี่สิบมั้ง
ไม่รู้จำไม่ได้แต่อร่อย
วิงแซบมันควรได้แบบควรได้โนเบลอะ
อืม
มันเป็นไก่ทอดที่แบบเออโคตรโหด
โนเบลไก่
นะ
เฮ้ยตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทครับ ห้าสิบตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาท
มันไม่ใส่เบอร์เกอร์อะ
ไม่ใจ
ไม่ได้กูเข้ากล้องไม่ได้
พักก่อนอันเนี้ย เอ้ยใจเย็นนะมันจะมีอันที่แบบเลื่อนผ่านไป
เออเออโอเคกูพยายามอยู่นี่
โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่สามพันบาทนะครับ
อืม
สามพัน มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ อืม เจี๊ยบกระดูก
เป็นคนหรือเปล่า
ตอนนี้ห้าพันแล้วครับห้าพันอ้าวห้าพัน จูนเม้นก่อนนะครับตามด้วยไวเปอร์นะครับโอ้โห ใครเนี่ยครับศูนย์กี่ตัววะเนี่ยโอ้ห้าพัน
อ่าพูดแล้วนะไอ้สูตรเยอะๆอะ
สี่หมื่นครับ สี่หมื่นครับ หนึ่งล้าน
สี่หมื่นที่พิมพ์แล้วนะ
หนึ่งล้านแล้ว โอ้หนึ่งล้านไปแล้วครับหนึ่งล้าน ปิดไปในสาม สอง หนึ่ง อ่าไก่ชิ้นนี้นะครับ ใครได้นะครับใครได้
หนึ่งล้านอะ
อ่า
ที่หนึ่งล้านอะ หนึ่งล้านคาเคาะ เลย
P B P B B
อ่ากดไลฟ์ด้วยกดไลฟ์ด้วยเฮ้ยมียี่สิบสองล้านยี่สิบสองล้านคนนี้ชนะ
ได้นะครับ เออนะครับเดี๋ยว โอ้ไม่ทันแล้วครับช้าไปหน่อยครับเดี๋ยวเราจะปักหมุดคนที่
อ๋อใช่แล้ว หนึ่งล้านอะ
ได้หนึ่งละ
เออปักหมุดไว้
นี่นี่คือ
เออ ตามหาตัวฝากตามหาคนนี้ด้วยครับ
ฝากโอนมาด้วยนะครับ
ใช่ครับถ้าไม่โอนแจ้งตำรวจได้เลยครับ
ผมจะเก็บไก่ไว้ก่อน
<laughs> นี่เราสามารถแจ้งตำรวจเลยได้ไหมถ้าไม่โอน
แจ้งแล้วครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวประมูลอย่างอื่นนะครับ
เอ่อช้อนที่ใช้แล้วครับ
เดี๋ยวใครต่อ
ยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวกูเช็คก่อน
กระดูกไก่เหรอครับใจเย็นเอาไปทำไมกระดูกไก่เนี่ย อันนี้เนาะ อันนี้แหละ อันนี้แหละมันจะมี ช็อตที่เราไปอยู่ไกลๆเราจะทำอะไรก็ได้เพราะทุกคนมองไม่เห็น ช็อตช็อตใกล้เราจะ อืม โอ้แม่ อ่านะครับเดี๋ยวเราจะมามูลชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปเป็นอะไรดีครับเป็นอะไรดีครับเป็นอะไรดีครับ นี่นะครับได้ชิ้นต่อไปแล้ว
อะไรถุงพลาสติกเหรอ โอเค
ลิ้นจี่ครับ
มันเน่าแล้ว
ลิ้นจี่
มันเน่าแล้ว
หาหาอันสักโอ้โหไอ้เหี้ย
มันบอกก็ไม่ได้มันเน่าแล้ว
ไม่ได้สักอันเลยวะ
มองก็เน่าแล้ว
นี่อันนี้ได้อยู่
เออได้ได้อยู่โอเคมึงว่าน่ามึงมึงคิดว่าน่าเกลียดพอให้เลือกก่อนให้คิดกูให้คิดก่อน
ประมูลครับ ประประมูลเงาะ
มันไม่น่าเกลียดใช่ไหม
ไม่น่าเกลียด ประมูลเงาะนะครับอันนี้เงาะมาจากแคนาดานะครับเราได้จากฟาร์มแคนาดาอันนี้เงาะพันธุ์พิเศษครับออกดอกปีละหนึ่งเม็ดหนึ่งแบบเนี่ยคือหนึ่ง
ต้นละอัน
ต้นละหนึ่ง
ต้นละผล
ต้นละเออต้นละผล
เออ
แล้วก็กว่าจะได้หนึ่งผลเนี่ยต้องรอสิบปีนะครับ
ใช่ข้างในพิเศษมาก
ใช่อันนี้ข้างในมีทองอยู่
จริง
อันนี้
<laughs> จากจาก
อะไรนะ
จากพอทองใบ
และอันนี้นะครับเริ่มต้นนะครับที่ ห้าสิบบาทครับ
ก็ไม่ถูกจังวะต้นละผลไม่ใช่เหรอ
เออแล้วไม่เดี๋ยวรอบินไง
อ๋อบิดละ
โอ้ยอะไรสองล้านล้านเนี่ย
เอ้ยเสาละเป็น
โกงเกินครับไม่ได้ครับไม่นับไม่นับ เปิดที่สองสองห้าสิบล้านอ่ะ
นี่ทุกคนอาจจะคิดว่าเราแบบประมูลกันเล่นๆนี่จริงจังนะเนี่ย
ใช่ตอนนี้หมื่นล้านคุณอ้ำอ้ำมี่หนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านตอนนี้
มึงไปล้างช้อน
สองแสนไม่ทันแล้วครับสองแสนนี่ช้าไปแล้วครับสองแสน ห้าร้อยเหรอครับห้าร้อยไม่ทันแล้วครับตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้ววะ เท่าไหร่นะสองร้อยสิบล้าน สองร้อยสองร้อยสิบล้านครับ สองร้อยห้าสิบล้านครั้งที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบล้านครั้งที่สอง สองร้อยห้าสิบล้านครั้งที่สามครับขายครับให้คุณ ให้คุณเอ้ย มี สามร้อยล้านนี่ว่า คุณ ตอนนี้อยู่ที่สามร้อยล้านนะครับ สามร้อยล้านครั้งที่หนึ่งห้าร้อยล้านครับตอนนี้ห้าร้อยล้านเฮ้ยสิบล้านล้านล้านครับตอนนี้อยู่ที่สิบล้านล้านล้านนะครับเพราะครั้งที่หนึ่งครับ ครั้งที่สองครับตอนนี้มีใครให้มากกว่า เท่าไหร่วะ เท่าไหร่นะลืมแป๊บนึงนะ สิบล้านล้านล้าน
มีเงื่อนไขอยู่ครับ
โอเคนะครับ
มีเงื่อนไขอยู่มึงบอกเงื่อนไขยัง
เราได้ผู้ชนะแล้วเงื่อนไขต้องโอนนะครับภายใน
ถ้าไม่โอนจริงอ่ะก็คือ
ฟ้องตำรวจ
ไม่เราจะถูกบล็อกจากอินสตาแกรมเรา
นี่นะครับ สิบล้าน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  ชนะไปนะครับ โอนมาได้นะครับสิบล้านล้านเดี๋ยวส่ง อี เอ็ม เอส มาให้
เคอรี่ไหม
ส่งเคอรี่หรืออะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกหรือขับไปส่งก็ได้ครับ
เออ
ไม่ทันแล้วนะครับ บิดช้าไปนิดนึงครับ บิดช้าไปนิดนึงนะทุกคน ไม่ทันละ
เนี่ยถ้าบิดไวทำไง
บิดไวก็ อะไรวะ
เฮ้ยมึงต้องแบบบิดมอไซค์แล้วดิจังหวะเนี้ย
อ๋อบิดไว
เออ
แบบ
ไอ
ไอ้แบบที่ก้มหัวไงมันจะได้เร็วๆ
เออ เออ อะไรวะ
ก็แบบโต้ลมไงโต้ลมมันจะช้าก็ต้องแบบ
อ๋อ เดี๋ยวผมมันเอ๊ะไม่เป็นไรหรอก
เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะที่แบบก้มแล้วแบบ
เออมันทำให้ไม่ลมไม่ปะทะหน้าเออ
เออนั่นแหละ เน่าพอดีไม่เน่าครับอันนี้คือ
ผลไม้พิเศษ
ผลไม้พิเศษใช่
กินแล้วจะแปลงร่างเป็นไอ้นี่ได้
อันนี้คือเพื่อนของมันครับ
เป็นผล
อันนี้คือเพื่อนของมัน <laughs> อันนี้เน่า
เฮ้ยเดี๋ยวน่าเกลียด
<laughs> อันนี้
มันมีชื่อผลด้วยนะเป็นผลโกคุโกคุ
กินอะไรแล้วกัน เออ เราเราไม่มีคนโอนให้อ่ะ เราก็กินเอง
อ่า เอาเน่าแล้ว
สุดยอดครับ
ถ้ามึงถุยเมล็ดตรงนี้นะ
เฮ้ยกูกิน
กินเมล็ดเหรอ
กินทั้งเม็ดเลย
อ่าถ้ามึงไม่กินนะ